สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง OH! POR Channel กันอีกแล้วนะครับเพื่อนๆ เอาละจ้าตอนนี้นะครับถึงจะดึกไปหน่อยนะจ๊ะแต่ก็ต้องรีบมาแถลงไขให้ทุกคนได้ฟังกันจ้าเพราะว่าตอนนี้น้องลิซ่านั้นทำลายสถิติบน Spotify ได้แล้วจ้าแล้วก็คว้าเหรียญทองมาถึง 2 ตำแหน่งกันไปเลยทีเดียวนะครับว่าแต่จะมีเหรียญอะไรที่เอามาฝากกันนั้น เรามาเริ่มกันเลยก็แล้วกันนะครับซึ่งสถิติแรกก็คือน้องมันนี่ของเราโดยน้องลิซ่านะครับได้รับการรองรับสถานะ Gold Single ในฝรั่งเศส โดยมียอดสตรีมเทียบเท่า 15 ล้านสตรีมมิ่งดาวน์โหลดและทางกายภาพอื่นๆ เป็นต้นนะครับ แล้วก็กลายเป็น K-pop Soloist คนแรกในประวัติศาสตร์ที่บรรลุเป้าหมายนี้นั่นเองจ้า K-pop คนแรกนะจ๊ะ แล้วก็อีกรางวัลหนึ่งก็คือเป็นศิลปินภายใต้ค่าย YG ที่มียอดสตรีมมากที่สุดเป็นอันดับที่ 2 ในประวัติศาสตร์รองแค่วง blackpink นะครับเพราะล่าสุดน้องลิซ่าของเรานั้นก็แซงพี่ๆวง Big Bang มาได้ด้วยนั่นเองนะครับก็ขอน้องแซงหน่อยนะจ๊ะน้องมาแรงนิดนึงนะช่วงนี้นะพี่ตอนนี้ปล่อยให้น้องเนี่ยดังตามมาบ้างนั่นเองนะครับซึ่งเพลงของน้องในอัลบั้มเนี่ยก็มีแค่เพลง Money เพลง Lalisa มีเพลงที่ featuring มี SG มีชุงอะไรต่างๆนะครับแต่เพลงที่เพื่อนๆก็รู้ว่าฮิตแค่ไหนก็คือเพลง Money เนี่ยก็คือโอ้โหเป็นตัวเต็งเลยนะครับในรอบนี้นั่นเองจ้า แล้วก็มี Twitter Account นึงนะครับเขาออกมาแบบทวิตข้อความนี้แอดก็ถูกใจก็เลยจะเอามาอ่านให้ฟังกันด้วยนะครับพร้อมกับภาพน้องลิซ่าจิบน้ำส้มสวยๆอยู่ที่ฝรั่งเศสนะครับโดยเขาบอกว่าตอนนี้ลิซ่าเป็นศิลปินที่มียอดสตรีมมากที่สุดเป็นอันดับที่ 2 ภายใต้ YG บน Spotify ด้วยเพลงเพียง 4 เพลงเท่านั้นลิซ่าไอดอล K-POP ที่ใหญ่ที่สุดและเป็นคนที่คอยจุดประกายให้กับบริษัทนั้นนั่นเองจ้ะซึ่งก็ไม่ใช่ที่ไหนก็คือพี่ๆ YG ของเรานั่นเองนะครับก็ต้องบอกว่ารอบนี้เนี่ยโอ้โหยืนสวยๆกลางตึก YG นะครับเป็นตำนานและตำนานอีกตำนานเด็กตึกดำที่ได้ S Class ทุกๆคลาสแล้วยังเป็นคนที่ตอนนี้ยอดสตรีมสูงที่สุดในตำแหน่งของศิลปินเดี่ยวนะครับซึ่งขอแซงพี่ๆ Big Bang มาสักนิดนึงนะครับแต่ว่า blackpink เนี่ยอาจจะไม่ได้ง่ายขนาดนั้นเพราะเพลงเนี่ยมีหลายอัลบั้มเนอะน้องลิซ่ามีแค่2เพลง3เพลงเองนะจ๊ะแต่เราก็ช่วยๆกันปั่นวิวกันได้นะจ๊ะแต่แค่นี้ก็ถือว่าตัวสุดตัวตึงกันแล้วนะจ๊ะก็ต้องขอบคุณตัวเองนะครับแล้วก็ขอบคุณชาวลิลิสทุกคนนะครับที่ร่วมด้วยช่วยกันสตรีม Spotify YouTube อะไรก็ตามแต่นะจ๊ะเดี๋ยว YouTube ก็คงจะตามมาเร็วๆนี้อย่างแน่นอนนะครับในส่วนของ 1,000 ล้านวิวเนาะแอดก็ช่วยสตรีมกันอยู่ทุกวันนะจ๊ะยังไงก็ถือเป็นข่าวที่ชื่นอกชื่นใจในยามค่ำคืนนี้นั่นเองครับแล้วก็อ่ะไหนๆก็มาแล้วมีอีกข่าวหนึ่งที่น่าสนใจมาฝากกันนะครับเพราะว่าล่าสุดทางทีมลิซ่าฟิลิปปินส์ผู้ให้กำเนิดตุ๊กตามาสคอตที่ชื่อว่าน้องลาลิเนี่ยเขาบอกว่าอย่างนี้เลยจ้าน้องลาลิของเราจะไปเวียดนามเพื่อต้อนรับน้องลิซ่าลาลิจะสวมชุดพื้นเมืองของเวียดนามที่ชื่อว่าโอไดอะไรบางอย่างนะแล้วก็มีขี่ BMW เที่ยวชมรอบ My Dinh National Stadium เป็นเวลา 2 วันด้วยนะครับซึ่งเขาบอกว่าประมาณวันที่ 29 กับ 30 ขอให้สนุกลิลลี่เวียดนามและ Brinks อะไรแบบนี้พระเจ้าเล่นใหญ่ไฟกระพริบนะจ๊ะขี่ BMW แล้วหนึ่งกรบโอ้โหต้องโดดเด่นมากๆมาเมืองไทยเนี่ยก็แห่รถแล้วนะแต่น่าจะร้อนนะจ๊ะ <laughs> ตอนนี้เนี่ยร้อนแน่ๆถ้าฝนไม่ตกก็จะโชคดีไปนะเพราะช่วงนี้ก็เริ่มฝนตกนิดนึงน้องลาลีก็อาจจะต้องมีการแบบกางร่มขายลูกชิ้นอันใหญ่ๆนะจ๊ะ บน BMW อีกทีหนึ่งนะอาจจะน่ารักน่าเอ็นดูไปอีกแบบหนึ่งนะก็ทีมลิซ่าฟิลิปปินส์เนี่ยเริ่มจะพาน้องมาสคอต LALI ตัวนี้เนี่ยตามไปทุกที่ที่น้องลิซ่าจะไปจริงๆนะเพื่อนๆนะ อ่ะส่วนอันสุดท้ายนะครับอันนี้ขอมาขยายความกันนิดนึงมีคนถามแอดเข้ามาว่าเอ้ยแอดคะภาพที่น้องลิซ่าไปกินน้ำส้มเนี่ยเป็นที่ไหนหรอนะครับแอดก็อาจจะมาบอกช้าไปหน่อยแต่ก็ถือว่ามาบอกแล้วกันเผื่อคนตามช่องแอดนะเนาะในภาพนะครับน้องลิซ่าของเราเนี่ยก็ไปจิบน้ำส้มที่ร้านที่ชื่อว่า Fabula นะ The Restaurant of Carnavalet Museum นั่นเองจ้าก็เป็นที่ที่สวยๆมีวิดีโอมาฝากกันด้วยนะครับก็ถือว่าน้องลิซ่าเนี่ย เลือกสถานที่ไปนั่งกินชิลๆนะจ๊ะสบายๆแบบในอารมณ์แบบปราสาทพระราชวังเหมือนคุณหญิงปาริซีออกมาจากวังจากห้องนอนตอนเช้าแล้วก็โอ้ยจิบน้ำส้มสบายๆชิลๆอะไรแบบนี้เราเห็นน้องลิซ่าได้พักผ่อนมีความสุขเราก็ยินดีกันไปนั่นเองนะครับอ่ะก็สำหรับคลิปนี้ก็มาฝากกันประมาณนี้มีอะไรเพิ่มเติมจะมาฝากกันอย่างแน่นอนเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัว say bye ไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับบ๊ายบาย